เจ้าว่าอยากได้อยู่บ่ผัว ผู้บ่าว ฮะ อยากได้อยู่ เอ้า โอ้ย สิได้กินลาบงัวอีกแล้วบาดนี้เนาะ คันอยากได้ผัวก็ต้องเว้า
เอ้า เพิ่นถามเด้ แม่ แม่ เต้าเอาผัวแล้วบ่
อ้าว หูย พี่น้อง ถามแม่นะ
ถามแม่ แม่ก็ว่า เอาแล้ว เจ้าเห็นนำไส เฮาเห็นตามหลังกันนะ
เห็นอยู่ไส
เห็นนำทาง เหมือนตามหลังกันเมือเพิ่นน่ะ
เพิ่นน่ะเพิ่นเห็น
เพิ่นเห็น
อ้าว หู
เพิ่นเห็นแล้วจึงมาถามแม่นะ
อยากได้ผัวนำเขาอีกแล้วพี่น้อง มานี่เว้าดู
กินยาก็ดีขึ้นอยู่
อาการเป็นจั่งใดตั้งแต่กินกับบ่ได้กินน่ะ เว้าฟังแหน่
ถ้ากินยานี่ก็บ่จักความจักนี่หั่นแหละ หากยังเฮ็ดเวียกหยังยังบ่ได้
ยังบ่ได้เนาะ เป็นจั่งใดคือยังบ่ได้
ก็ว่าตั้งเฮ็ดก็สิได้อยู่ เฮ็ดเป็นอยู่ มันน่ะ แบบว่าบ่อยากเฮ็ดนะ แบบว่าคือค้านคือหยังนะ
เพิ่นขี้คร้านบ่
เมื่อยบ่ เฮ็ดคือเดียวเมื่อย
สิเป็นประสาทละกินยาเด้
เมื่อย
คนกินยามันจะเป็นแบบใด
นอน มีแต่นอนนี่แหละ นอนนี่ลุกมาหากิน ยังบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ยังบ่ได้เฮ็ดหยังช่วยพ่อช่วยแม่
สาเป็นจั่งใด เอามือลงดู เออ เฮ็ดดีๆ งามๆ แนมกล้อง แนมมา แนมมา ทางสาวกึ่มนี่ เอามือลง เอามือลง เอามือลงนิ่งๆ อ่ะ แปะนี่ แปะใน เออ แปะในขานี่ เออ บ่ต้องย่อ เออ แปะลงไว้แบบสินิ่งๆ นี่ เป็นบ่ เออ บ่ต้องจับ บ่ต้องย่อขึ้น ปะหั้นแล้ว ปะหั้นแล้ว เออ นี่ เฮ็ดคือข่อยนี่ เดี๋ยวเบิ่งสอน เฮ็ดนี่ เฮ็ดดู เฮ็ดนี่ เออ งามแล้วนะ เอ้ย สั่นแหละ อย่าติงเด้อ อย่าเอาขึ้นเด้อ มือเด้อ ปะลงหั่น นั่น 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 เออ เป็นไงคือบ่เฮ็ดเวียกซอยแม่ เว้าดู เป็นหยังคือบ่อยากเฮ็ดเวียกซอยแม่ เป็นจั่งใดอาการ
ว่าแม่
เว้าดู หั่น เอาลงในมือเบิ่ง เน้อ เป็นไงคือบ่เฮ็ดเวียกซอยแม่ เว้าดู ฮะ ค้าน อ้าวหูย ได้สิได้กินข้าวค้านเพิ่นว่า ฮู้จักฮอดค้านมันเนาะ โอ้ย เป็นได้ค่ะกินยามันเด้อ สาวกึ่มดูตอบดู แนมหน้า แนมหน้า แนมมา เป็นได้แต่ค่ะกินยามานี่ ไข้แน่บ่ เป็นแนวใด ฮะ
บอกเพิ่นแม่
เป็นได้แต่ค่ะจะกินยามานี่ อยากนอน โอ้โห อยากนอน พี่น้องเอ้ย มันจะเว้าอยากนอน พังๆ สิเว้าพังๆ อัน คือว่าได้ยินข่าวแต่ก่อนหน้านี้นะ คือว่าบ่ได้อาย บ่ได้หยัง อันอาบน้ำอาบในนะ คือว่าปะสิ้นปะแพบ่ บ่อายสิบ่ เวลาอยู่นำเพื่อนน่ะ นุ่งสิ้นนุ่งแพนี่ เวลาอาบน้ำน่ะ ใหญ่เป็นสาวแหละ เฒ่าแหละ สิยิ้มบาดเนาะ บ่อายบ่สาวเวลา
บอกแม่ อายบ่ คือบ่อาย
อายก็ต้องนุ่งสิ้นแล้วจะไปเปิดสิ้นเปิดแพขึ้นได้บาดนี้เด้อ เพิ่นเซาแล้วบ่อายค่ะ เพิ่นกินยาน่ะ
ມີແຕ່ຫຼານໄດ້ຮ້າຍເລີຍ.
ຮ້າຍແນວໃດ?
ຮ້າຍເວລາມັນເຫັນແມ່ບໍ່ອາຍເດ້.
ເອີ ເຮັດແບບວ່າອັນ ເວລາອັນ
ເປີດສົ້ງເປີດຫຍັງຕົວເອງເດ້.
ເອີ
ຫຼານຮ້າຍແລ້ວ ຢາ
ຢາຢູ່ບໍ່ລະ?
ຮ້າຍ ຢາ.
ແຕ່ວ່າຫຼັງຈາກທີ່ໄປຫາໝໍມາກັບເຮົາ ຫຼັງຈາກທີ່ກິນຢານີ້ ອາການປ່ຽນແປງເປັນແນວໃດ?
ປ່ຽນໄປຫຼາຍຢູ່.
ແບບໃດປ່ຽນໄປ?
ປ່ຽນໄປ ມັນຮູ້ຈັກຫຍັງເດ້ ຮູ້ຈັກເບິດ.
ຮູ້ຈັກແນວໃດ?
ແນວຢູ່ແນວກິນກະຖາມ ເງິນຄຳກະເຮົາຈະໄປຊື້ແນວກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ ຈັກເບິດ.
ແຕ່ວ່າໄຄກວ່າເຮົາ ໄຄກວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປກິນຢາແມ່ນບໍ່?
ໄຄກວ່າ. ບໍ່ກິນຢານີ້ ເຮົາດຽວຕາເຮົາກໍຢ້ານນະ.
ມັນເປັນແນວໃດ?
ຕາແບບຊິເຊັງໃສ່ເຮົາຫັ້ນເດ້.
ມັນຕາເຊັງໃສ່ໂລດບໍ່?
ເຊັງ ເຮົາກໍຄິດຢ້ານ ຄິດຢ້ານມັນຊິໂດດຫຍັງໃສ່ນະ.
ແບບມັນຢາກຕີ ຄືມັນຢາກຕີເນາະ.
ຕີໄດ້ແຕ່ກ່ອນນະ.
ຕີແມ່ຮະ?
ຕີແລ້ວ ແຕ່ກ່ອນນອນໃກ້ກໍບໍ່ໄດ້ ຂາມືໃສ່ໄປນະ. ໂອ້
ຂາມືໃສ່ແມ່ຮະ?
ເອີຍ ຕີແຕ່ກ່ອນນະ. ຫຼານນ້ອຍກໍຕີ. ຖ້າກິນຢາແລ້ວຮູ້ຈັກມາ ແບບແຄ່ນີ້ບໍ່ໄດ້.
ເວົ້າດັງໆໜ່ອຍເດີ.
ຫຼານ ເພາະວ່າຫຼານຮ້າຍກໍຢຸດບໍ່ໄດ້ເດ. ຫຼານຜູ້ຊ່າງກໍຈະຢຸດໂລດ ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້ຄືແຕ່ກີ້ດອກ. ຮູ້ຈັກໄປນຳຢູ່.
ແຕ່ວ່າກິນຢາແລ້ວກໍດີຂຶ້ນກວ່າຕອນທີ່ບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ດີກວ່າ.
ເອີ ເພິ່ນຈະຮູ້ຊັ້ນແຫຼະ ອາສາລາ ເພິ່ນເສຍເງິນເສຍຄຳມາ ເພິ່ນກໍຈະຮູ້ວ່າດີຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ ກິນຢາເປັນແນວໃດ.
ດີຂຶ້ນນະ ຈັກເບິດດຽວນີ້ນະ ມັນຫຍັງກໍຈັກເບິດດຽວນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ຄືເມື່ອກ່ອນ ກ່ອນນີ້ນະ ມັນຫຍັງກໍບໍ່ຈັກຫຍັງ.
ຮູ້ຈັກຄວາມຄົນຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເນາະ.
ຮູ້ຈັກຄວາມຄົນ ບັດນີ້ຈັກເບິດບັດນີ້. ຈັກຮອດຂໍເງິນຂໍຄຳພຸ້ນແຫຼະ ຂໍເງິນກະ ຫາກບໍ່ເອົາດອກ ເອົາໂລດນະ ຂໍ ຄຳເຫັນນຳຖົງຫຍັງຂອງໃຜແດ່ ເງິນໃຜ ເອົາ ເອົາໂລດໄດ໋ ຂໍນີ້.
ເຮັດວຽກຊ່ອຍແມ່ເດີ ບັດນີ້ເດີ ສາເອີຍ ສາ.
ຟັງແດ່.
ເຮັດວຽກຊ່ອຍແມ່ເດີ ໃຫຍ່ແລ້ວໄດ໋ເຈົ້ານະ. ເອົາມືລົງ ມືເຮັດໄດ້ສອນກິນ ເຮັດໄດ້ສອນກິນນີ້ ແປະໃສ່ກັນເຮັດໄດ້ກິນນີ້ ຂ້ອຍສອນເຈົ້າໄດ້ກິນນີ້. ເອີ ຊັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍສອນ ແນມກ້ອງ ແນມມາ ແນມມາ ເງີຍຂຶ້ນ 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 ແນມກ້ອງ ແນມມາໜ້າຂ້ອຍ ແນມມານີ້. ຟັງຊິຖາມ ໃຜຊື້ເສື້ອໃຫ້ຄືງາມແທ້? ໃຜຊື້ໃຫ້? ຕອບ.
ບອກໃຫ້ແມ່.
ໃຜຊື້ໃຫ້? ຮະ?
ເວົ້າດັງໆ
ເວົ້າດັງໆ ເວົ້າດັງໆ. ໃຜຊື້ໃຫ້?
ນີ້.
ຮະ? ເວົ້າດັງໆ ໄວໆ ຂ້ອຍຊິເອົາເງິນໃຫ້ນີ້.
ເວົ້າດັງນະແມ່.
ນີ້ ນີ້ເປັນໃຜ?
ບອກແມ່.
ນີ້ນະເປັນໃຜ ເວົ້າເບິ່ງ. ຮະ? ຫຼານ. ເອີ ຊື້ຜ້າມາແຕ່ກຸງເທບບໍ່?
ซื้ออยู่ไส
บุญช่วงเฮืออยู่นะ
บุญส่งเฮือ สว่าทางได้เสืองามเนาะ เออ ก็ได้ว่าซื้อเองคืองามแต่บัดคือเรียบร้อยที่คือเป็นกุลสตรีแต่บัดแนมแนมหน้าคอยแนมมาแนมมาแนมมาสิถามพัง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 สิถาม ยังหลายบ่อยากกินน่ะเอาลงเด้อมือเด้อขอยตีมือเจ้าเด้อยังหลายบ่อยากกินน่ะ
ประมาณเดือนนึงนี่แหละ
เพราะว่าหมอนัดการสมมุติยากินเบิดข้อยก็ต้องไปรายงานหมอว่า นางสากินแล้วอาการเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็สิได้รายงานหมอถือหมอก็สิจัดยาปรับยาให้ หมอค่ะอาการเฮาอยู่กินแล้วมันดีอยู่แล้วหมอก็สิบ่เพิ่มยา
กินตัวนี้นะ ตนโตมันก็สิอ้วนขึ้นนี่
หมอ
กินข้าว
สิบ่เพิ่มยาหมอก็สิซ้ำเก่า
เก่ง
หมอก็สิถามอาการว่าเนาะกินไปแล้วเป็นแนวใดเพิ่นก็สิเพิ่มซ้ำเก่าเพิ่นสิบ่เพิ่มยาขึ้นให้เด้ เป็นแบบนั้นดอกก็เลยแบบว่า แต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงหลายเด้เราเปลี่ยนแปลงดีขึ้นหลายเพราะว่า จากที่ให้คะแนน100คะแนนนี่เหลืออยู่ประมาณ กาย50%เพราะว่า เราเว้ากับเฮาเราตอบสนองกับเฮาได้ดีเด้ แตะกี้เราสิบ่แนมหน้าเราสิบ่เว้านำเฮาเลยนี่แตะกี้เราสิบ่สนใจเราสิบ่หยังบ่หยังนะ
แต่ติ้งว่าคอยยังเว่าบ่วิทอดสิซบ
แต่ก็ยังเว้าได้แต่เก่าแตะกี้นี่บ่เว้าเลยพี่น้องเอ้ยแตะกี้บ่เว้าบ่ฮื้อบ่ฮื้อแตะกี้นี่ยอมรับเลย หลังจากกินยามานี่เกือบเดือนหนึงแล้วถือว่าดีขึ้นหลาย สา ทางสิเว้า เอามือลง สอนให้ได้กินนี่สอนให้ได้เฮ็ดเป็นกุลสตรีเอามือคบกันสิ เออทับเทิงสิแนมมาแนมมาเป็นทางสิถามแนมมาแนมมาแนมมา อยากได้อยู่บ่ผัว เห็นอยู่บ่น้องมะนาวเอาผัวน่ะ ได้ยินข่าวอยู่บ่ ได้ยินข่าวอยู่บ่น้องมะนาวเอาผัวน่ะ ได้ยินบ่ เห็นบ่ บ่เห็นบ่ เรื่องเพิ่นอยู่หน้าบ่
บอกนะแม่ เห็น
เจ้าก็เห็นอยู่บ่
เห็น
อันเห็นผัวเพิ่นนั่นแหละ กายเฮือนเจ้าอยู่บ่สา กายอยู่บ่เห็นบ่กายบ่ผัวเรา น้องผัวน้องมะนาวบ่เห็น เจ้าก็อยากได้อยู่บ่ผัวผู้บ่าว ฮะ อยากได้อยู่ เอ้าอู้ย สิได้กินลาบงัวอีกแล้วบัดนี้เนาะ ถ้าอยากได้ผัวก็ต้องเบ้า
เอาเพิ่นถามได้ แม่แม่เต้าเอาผัวแล้วบ่
อ้าวหูยพี่น้องถามแม่นะ
ตามแม่แม่ก็ว่า เอาแล้ว เจ้าเห็นน้ำใจเขาเห็นตามรังกันนะ
เห็นใส่
เห็นน้ำทางเหมือนตามรังกันเมื่อเพิ่นน่ะ
เพิ่นน่ะเพิ่นเห็น
เพิ่นเห็น
อ้าวหู
เพิ่นเห็นแล้วจะมาถามแม่นะ
อยากได้ผัวนำเขาอีกเลยพี่น้องบัดนี้อยากได้บ่บัดนี้นะ สิมักสบ่ผัวแขวว่องคือนางสาอันคือนางเต้าเอาอยู่บ่ผัวแขวว่องเอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่เป็นนั่นกะ สิเอาอยู่บ่เป็นนั่นน่ะ เอาอยู่บ่หันเฒ่าๆแขวว่องๆสิเอาอยู่บ่ เอาไปนั่นบ่ ຮະ? ຖາມກໍຕອບແມ່ ຄັນຊິເອົາຜົວນະ.
ຕອບນະແມ່.
ມືລົງ ເອົາມືລົງ ມືລົງ.
ເຂົ້າກໍບໍ່ເອົາ.
ເອົາມືລົງ. ແປະໃສ່ກັນມືເດ້ ຂ້ອຍສອນໃຫ້ໄດ້ ໃຫ້ໄດ້. ເອົານັ້ນແຫຼະ. ເອົາມືປະກົບກັນສວຍໆ ເຮັດປະກົບກັນສວຍໆ ແບບນີ້ ນີ້ ນີ້ ໃຜຈະໄດ້ຜົວເຮັດດີໆ ດີໆ. ແນມມາ ບັດນີ້ແນມມາ ແນມມາ. ຟັງຊິເວົ້າ ອັນຜົວລາວນະແຂ້ວວ່ອງໄດ້ ຊິເອົາຢູ່ບໍ່? ຄືຜົວລາວນະເຖົ້າໆນະ ເອົາຢູ່ບໍ່? ເອົາ. ອາຫູຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍເດ້ ນ້ອງສາຈະໄດ້ຜົວບາດນີ້. ຊິໄປຫາໃສໄດ້ເນາະ ໃຫ້ບາດນີ້. ຜູ້ບ່າວຝັ່ງຖອກຝັ່ງໄທມີບໍ່? ຈະມັກນ້ອງສາຄືນ້ອງມະນາວນີ້ ຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດນາໃຫ້ກິນໄດ້ບໍ່?
ເອົາມືລົງຫາ ຈະໄດ້ຜົວ ເອົາມືລົງຫາ ເບິ່ງ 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 ແປະໃສ່ກັນ ເຮັດສວຍໆ ເຮັດສວຍໆ. ຢາກໄດ້ຜົວແລ້ວເຮັດດີໆ ແລ້ວຟັງຄວາມ. ຢາກໄດ້ຜົວຕ້ອງເຮັດວຽກຊ່ອຍແມ່ ໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າໄຟ ຟັງຄວາມເດີ. ຢາກໄດ້ແມ່ ຢາກໄດ້ຜົວນີ້ແຫຼະ.
ທາງໃດເພິ່ນບອກໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເຮັດໄດ້ບໍ່?
ຄັນແມ່ນຂ້ອຍຖາມແມ່ເຈົ້າວ່າ ເປັນໃດນ້ອງສາທິດນີ້ ເປັນໃດ ໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າໄຟບໍ່ ເຮັດວຽກຊ່ອຍແມ່ບໍ່? ແລ້ວຂ້ອຍຊິມາສືບຖາມໃຫ້ບັດນີ້. ຄະແນນວ່າຍັງບໍ່ປ່ຽນແລ້ວແມ່ນບໍ່ໄດ້ຜົວ. ຄະແນນດີຂຶ້ນເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ແລ້ວຂ້ອຍຊິຫາຜົວໃຫ້ເດີ. ຫາຜົວງາມໆໃຫ້. ເອົາຢູ່ບໍ່? ຢາກໄດ້ຜົວຕ້ອງຟັງຄວາມແມ່ ເຮັດວຽກຊ່ອຍແມ່ເດີ ບັດນີ້ເດີ. ນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະບໍ່ເວົ້ານະ.
ບໍ່ໃຫ້ຂໍເງິນເລື້ອຍ.
ບໍ່ໃຫ້ຂໍເງິນເລື້ອຍ.
ເກັບເງິນບໍ່ໄດ້.
ປັດເຮືອນປັດຊານ ໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າໄຟ ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳຊ່ອຍແມ່ ໄດ້ບໍ່? ໄດ້ບໍ່? ຮະ? ໂດຍຊັ້ນລະບໍ່? ໂດຍດູຫາ.
ໂດຍເປັນບໍ່?
ໂດຍ. ຖ້າແມ່ຊິຖາມ ມັນສາວກຶມຊິຖາມ ແມ່ສາລາຊິມາປີໜ້າ ຈະໄດ້ຫຍັງຖາມ ຈະໄດ້ຫຍັງມາຝາກ ຊິບອກລາວມາຝາກ ເວົ້າເບິ່ງດູ. ຈະໄດ້ຫຍັງຊິລາວມາຝາກ ເວົ້າເບິ່ງດູ ເວົ້າເບິ່ງດູ.
ເວົ້າແມ່.
ຢາກໄດ້ເສື້ອ ຢາກໄດ້ເສື້ອ ເອົາສີຫຍັງ ເອົາສີຫຍັງ ເອົາ ບອກມາ ບອກມາ ເອົາສີຫຍັງ ບອກມາ. ສີຂາວ ເອົາເສື້ອສີຂາວ ເອົາ ບອກແມ່ສາລາ ເອົາ ສີຂາວ ເອົາຫຍັງອີກ ເອົາສີອີກບັດນີ້ ສີແດງອີກ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງ ເອົາສີຂາວ ແລ້ວກໍສີແດງ ແລ້ວກໍເອົາສີຫຍັງອີກບັດນີ້ ເອົາສີຫຍັງບອກມາ ຊິໃຫ້ລາວເອົາມາໃຫ້. ສີດຳກໍເອົາອີກບັດນີ້. ປາດ ເອີຍ ສາລາ ເຈົ້າຫອບມາເດີ ກະເປົາເຈົ້າມັນມີຈັກໜ່ວຍ. ເພິ່ນບອກວ່າເອົາສີຂາວ ແລ້ວກໍສີແດງ ແລ້ວກໍສີດຳ ເອົາເທົ່ານັ້ນບໍ່? ຢາກໄດ້ເທົ່ານັ້ນບໍ່? ສົ້ງເດ້ ບໍ່ເອົາບໍ່? ສົ້ງສິ້ນເອົາບໍ່? ສົ້ງສິ້ນເອົາບໍ່? ເອົາ ສົ້ງສິ້ນກໍເອົາ.
ເອົາ ຂ້ອຍໃຫ້ເວົ້າຄືນ ຕະກີ້ນີ້ຂ້ອຍຖາມເຈົ້າ ເຈົ້າໄດ້ສີຫຍັງແດ່ ເອົາເວົ້າຄືນເບິ່ງ ຢ່າລາວບໍ່ຈື່ ເວົ້າໃໝ່ເບິ່ງດູ. ສີຫຍັງອີກ? ສີຫຍັງອີກ? ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງ ຄວາມຈຳດີເລີດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຸ້ຍ ຕົບມືໃຫ້ໜ່ອຍ. ເອົາມືລົງເດີ ເອົາມືລົງເດີ ຫາ ບໍ່ ຢ່າໄດ້ຜົວ ຫາ ຂ້ອຍຕີໂລດບັດນີ້ ໃຫ້ບໍ່ ຜູ້ບ່າວເຫັນກໍຕ້ອງເປັນກຸລະສະຕີ ລະວ່າ ນັ່ງພັບພຽບ ນັ່ງຂັດຕະໝອບ.
ມັນຍັງຈຳໄດ້ຢູ່ ອັນເປັນສອງຊື່ຍັງຈຳໄດ້ເບິດຢູ່.
ນັ່ງຂັດຕະໝອບຕອບຂາເສຍວ່າ ຕີນສິ້ນກະຫ້ຳກະຮຸບໄວ້ ຜູ້ບ່າວເຫັນກະອາຍຜູ້ບ່າວແຫຼະວ່າ ໄດ້ຜົວ ຄິດແລ້ວວ່ານ້ອງມະນາວໄດ້ຜົວ ນ້ອງເຕົ້າ ນ້ອງສາກະຊິຢາກໄດ້ຜົວເນາະ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາຍ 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 ຕາຍ. ອາຍຸຈັກປີແລ້ວກໍປີນີ້?
26 ປີນີ້ແຫຼະ.
26 ປີ.
26 ປີນີ້.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ 30 ເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ ຍັງອີກ 4 ປີຮອດ 30.
ລາວກໍຍັງຫາກັນຍັງນ້ອຍໆນະ ຫາກັນ 26 ປີພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ 26 ປີ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຈື່ຜິດບໍ່ 26 ປີບໍ່?
26 ເກີດປີ 1999. ປີເພິ່ນເກີດ.
ເຈົ້າກໍຈື່ຄັກເນາະ.
ຈື່. ເພິ່ນເກີດກັບວັນທິດ.
ເກີດວັນທິດອີກ.
ຍັງບໍ່ຈັກແຕ່ວັນທີ ວັນທີຍັງຈຳບໍ່ໄດ້.
ລາວກໍຈື່ອີ່ຫຼີແລ້ວ. ໂອ້ ຈະໄດ້ເສື້ອເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງ. ນີ້ລະຊິໄດ້ເສື້ອຕ່າງປະເທດ ກະສະຫຼະຊິເອົາມາຝາກເດີປີໜ້າເດີ. ຖ້າລໍຮັບໂລດ ຖ້າລໍຮັບລາວມາຢາມເດີ ລາວຊິເອົາມາຝາກ ເຈົ້າກະຕຽມໂລດ ຕຽມໂລດ ຕຽມລໍຮັບຂອງຂວັນໂລດ. ເອົາເອີຍ ໃຜໄດ້ເສື້ອແຈກ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ອວຍພອນແມ່ສາລາ ດູເປັນດູເວົ້າດູບັດນີ້. ເອົາ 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 ບັດນີ້
ຂອບຄຸນເດີ
ນົບດູ ຂອບໃຈແມ່ສາລາ ເວົ້າດູ ເວົ້າຕາມຂ້ອຍ. ເອົາ ເອົາ ຂ້ອຍຊິບອກ ເອົາ ຂ້ອຍຊິສອນໃຫ້ເວົ້າເດີ. ນົບມືນຳພ້ອມ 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 ພານົບດູເຈົ້ານະ. ຂອບໃຈແມ່ສາລາ ວ່າຊີ້ ເວົ້າດູ ໃຫ້ເຫັນ ໃຫ້ນ້ອງສາເວົ້າ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງເວົ້າ ບໍ່ພາເວົ້າ ສາເວົ້າ ຂອບໃຈແມ່ສາລາ ທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອ ໃຫ້ໄດ້ໄປຫາໝໍ ກິນຢາ ໃຫ້ແມ່ສາລາຢູ່ດີມີແຮງ ເວົ້າ ພໍໄດ້ທີ່ໄດ້ເສື້ອນະ ໃຫ້ແມ່ສາລາຢູ່ດີມີແຮງ ເວົ້າດູແມ ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍ ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ສາທຸ ວ່າຊີ້ ເວົ້າໄດ້ໄໝ? ໂອ້ຍ ໄດ້ແລ້ວບໍ່ ນ້ອງເສື້ອກໍສຽງຄ່ອຍແຕ່ບັດນີ້ ອັນໃຫ້ແມ່ເວົ້າບັດນີ້ ໃຫ້ແມ່ເວົ້າ ຊິປິດກ້ອງແລ້ວ ແມ່ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່.
สาเอามือนำ สาเอามือนำแม่ไว้
แล้วก็ขอมกขอบใจเพิ่นเนาะ อวยพรเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง เพิ่นได้ช่วยนางสมพรนี่เซาขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้ว กินยาไปเรื่อยๆ ก็ฮู้จักความคน มีฮู้จักเบิด มีหยังก็ทุกอย่าง ก็หากยังบ่ได้เฮ็ดไปเวียกแหละ ซอยพ่อแม่ยังบ่ได้ ยังเมื่อย
ค่อยๆ ดีขึ้นดอก
เมื่อย
เดี๋ยวกินยารักษาไปค่อยๆ ดีขึ้น
มีแต่นอน นอนแล้วลุกมาหากิน ก็ขอบคุณเพิ่นเนาะ เพิ่นได้ช่วยมา นี่ก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณขอบคุณเพิ่น มุกขอบใจเพิ่น ให้เพิ่นหันเพิ่นแฮงกับผู้เพิ่น ตั้งแต่เบิดทั้งอัน FC คนผู้ใหญ่เนาะ ทั้ง
เอื้อยฮักเพิ่น
เอื้อยฮักของเพิ่นก็ทั้งอยู่ประเทศนอกแม่นบ่ประเทศนอกเป็นหยัง
แม่น
ขอให้เพิ่นก็ให้มีความสุขตลอดไป เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้มีอายุมั่นขวัญยืน ให้เพิ่นมีอยู่ดีมีแฮงเบิด ผู้เพิ่นติดตามนางสามาตลอดเนาะ ทั้งผู้พาไปอันโฮงหมอโฮงหมอก็ขอบคุญขอบคุณ ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน นางสาวกึมสาวเตี้ยเพิ่นพาไป รถรางเพิ่นกะไอ้ตนเพิ่นอยู่ได้ เพิ่นแล่นขึ้นแล่นลงนำรถนั่นน่ะ น้อยก็จักความสิเว้าเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดวะ สาแล้วก็จักมันยังหาขี่รถขี่รางของสาวเตี้ยกะ น้อยก็บ่จักความสิเว้า เพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งใดอะ ขอบใจเพิ่นหลายๆ ล่ะ ให้เพิ่นก็มีอายุมั่นยืนเบิดทุกคน
สาธุ
แฮง สาธุ
ขอบใจหลายๆ เนาะ ก็ให้สาเซาไวๆ เด้อ เอาลงมือลง ได้สอนกี้นี่ เอามือลง เป็นกุลสตรีนะ เอามือลง เออ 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 ให้บ่สวย เห็นบ่น่ะ สวย บัดนี้คือแม่จีน่าสอนให้แม่สวย
สิไปอยู่บ่ อยู่นำแม่สลา ไป
คนผู้งามเพชรปุยลุยอยู่พี่น้องเอ้ย งามกว่านางเต้าอีกได้ นี่ได้ ทรงนั่น หุ่นห้อยหน้าตาเด้อ สิบอกให้เด้อ
ว่ามันเฮ็ดหยังเฮ็ดได้อยู่นะ ทั้งนั้นแล้วมันหามันบ่เฮ็ด หลานหวีผมให้มื้อเช้านี่กะ ยังแต่งโตเป็น ยังบ่ได้
โอเค บ่เป็นหยังเนาะ กะคลิปนี้สาวกึมกับแม่น้องสาก็สิขอลาไปก่อน สบายดีแม่น้องสา สบายดีน้องสา สบายดี แล้วแหละ เดี๋ยวสิไปอยู่ข้างนอก สาวกึมก็สิกลับกล้องมา เก็บไปออกไปนอกโลด ก็สิปิดคลิปเนาะ ไปโลด โอเค พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวกึมกะขอบบุญขอบคุณเอื้อยซาร่าเนาะ ตลอดมาที่ให้สาวกึมเป็นสะพานบุญเนาะ ขอบใจเอื้อยฮักเพิ่นอยู่ทางอเมริกาเนาะ กะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขตลอดปีตลอดไปเนาะ เฮ็ดธุรกิจการงานราบรื่น ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเอื้อยเด้อ แล้วก็เอื้อยฮักอ้ายฮัก พ่อแม่พี่น้องทุกคน FC ทุกคนที่ให้กำลังแรงใจตลอดมาเนาะ ติดตามสาวกึมเนาะ แล้วก็สาวกึมก็ดีใจเนาะ ถึงสิบ่ได้ไปถ่ายคลิปก็อัปเดตลงเรื่อยๆ กับทางช่อง YouTube สาวกึม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง ถึงสิบ่ได้ไปถ่ายคลิปก็ยังฮักแพงคิดฮอดคิดถึง FC ทุกคนคือเก่า แล้วก็อาจจะอัปเดตลงเรื่อยๆ เนาะ ถ้ามีงานการกุศลที่ได้ช่วยเหลือ ทุกๆคนที่ให้เป็นสะพานบุญก็เฮ็ด สาวกึมอาจสิบ่ได้มีรายได้จาก YouTube แล้ว แต่สาวกึมก็เฮ็ดด้วยความจริงใจเนาะ ได้การอยากทำบุญอีหลี บ่ได้หวังหยังเนาะ คือเฮ็ดไปก็โอเค จิตสุขกายสุขใจ ก็ถือว่าเป็นบุญเนาะ ที่ได้ช่วยเหลือคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็วานนี้ก็พาอันคนพา FC มาจากนิวซีแลนด์ไปเที่ยว เพิ่นก็ดีเนาะ เพิ่นได้มาพ้อสาวกึม ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะ ที่เลี้ยงดูปูเสื่อ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณเอื้อยซาร่าสำหรับเงินที่จะฝากให้น้องน้ำคิง 200 เหรียญเนาะ ซื้อกินซื้อยา ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ 100 เหรียญเอาเข้าทางโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณเอื้อยซาร่าหลายๆ เด้อ ให้เอื้อยซาร่ากำไรคืนร้อยต่อพันต่อ ค้าขายง่ายมือ ขอพระเจ้าอวยพรเอื้อยซาร่าเด้อ เจริญดีในทุกสิ่งเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแฮงเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขตลอดปีตลอดไป แล้วก็ FC ทุกคนด้วยเนาะ ทุกคนเนาะ คลิปนี้สาวกึมก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สบายดีทุกคน